ลังแห่งธรรมะและศรัทธาของเหล่านาคา
ที่นี่นะคะเมื่อมาถึงเนี่ยสิ่งที่สัมผัสได้อย่างแรกก็คือญาณบารมีขององค์พญานาคราชนะซึ่งวัดถ้ำปาฏิหาริย์แห่งนี้เนี่ยเป็นความเชื่อ รากเหง้า ที่เกี่ยวกับพญานาคราชแห่งลุ่มแม่น้ำโขงก็ว่าได้นะคะและที่สำคัญที่นี่ในเรื่องของภพภูมิมีทั้งบางบทลับแลแต่ที่เด่นชัดที่สุดนะคะณสถานที่แห่งนี้ ด้วยรูปลักษณ์สัญลักษณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นก็คือพญานาคราช
ระลึกนึกถึงได้ก็คือความลี้ลับของพญานาคโดยเฉพาะ ลำตัวขององค์นาคที่ต้องบอกว่าคือเรามานี่ท่านผู้ชมว่า สถานที่แห่งนี้นี่โอ้โห ขนลุกท่านผู้ชมอันนี้เรา บอกว่า เรากำลังก้าวข้ามโลกมนุษย์ไปสู่นครบาดาล
แต่ตำนานของวัดแห่งนี้ไม่ได้หยุดเพียงแค่พระพุทธรูป ชาวอีสานและชาวลาวต่างเชื่อว่าภายในถ้ำแห่งนี้คือทางเข้าสู่เมืองที่เรียกว่าเมืองบางบดหรือเมืองลับแล สถานที่ที่ซ่อนอยู่จากสายตามนุษย์ธรรมดา เมืองบางบดในความเชื่อคือเมืองแห่งวิญญาณศรัทธาและเหล่าเทวา บางคนเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของเหล่าพญานาค บางตำนานก็เล่าว่าที่นี่คือ หนึ่งในประตูเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล
เพราะเราเดินทางเข้ามานี่คือยังไม่ได้ ผ่านเขาเรียกว่าผ่านประตูเข้าไปถู สู่โถถ้ำที่โอ้โหข้างหลังท่านผู้ชม
ค่ะ
มองไปแล้วแบบขนลุกเกลียวเลยแล้วก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เข้ามาอาจารย์เจเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
จริงๆตั้งแต่ก่อนจะลงบันไดด้วยซ้ำนะคะทุกครั้งที่มาที่นี่ไม่มีครั้งไหนที่ไม่ขนลุกและที่สำคัญเมื่อได้เดินลงมาข้างล่างเขาเรียกว่ามีความเย็น
อืม อืม
สงบสงัดและที่สำคัญดินแดนแห่งนี้เนี่ยเหมาะแก่การปฏิบัติสมาธิกรรมฐานเพราะถือว่าเป็นดินแดนสัปปายะมากๆนะคะ
นอกจากตำนานที่เขาล่ำลือกันว่าที่นี่มีเรื่องราวความลี้ลับของพญานาคประตูมิติที่เชื่อมโยงระหว่างพิภพมนุษย์กับพญานาคนี่ต้องบอกว่าเรามาเนี่ยต้องบอกว่าก็เหมือนกับเราได้ลงมานครบาดาลจริงๆอาจารย์เจแต่ด้านหลังของเรานี่ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะใช่
คือผมยังไม่ได้เข้าไปก็ขนลุกเกลียวแล้วแล้ววันนี้ที่เรามาเขาเรียกว่าบันทึกตำนานนี่
ค่ะ
ไม่มีคนเลยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะ ไปบันทึกเรื่องราวแล้วก็บอกเล่าว่าตำนานของถ้ำมืดปาฏิหาริย์นี่ทำไมถึงมีเรื่องราวของพญานาค
ค่ะ
และทำไมถึงมีตำนานของพญานาคพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ
ณใจกลางความมืดของถ้ำ มีเสียงเล่าขานถึงผู้เฝ้าถ้ำ คือพญานาคผู้ทรงฤทธิ์นามว่า